ลิซ่าเดบิวต์ในงาน Met Gala ปี สองพันยี่สิบห้า ปีนี้ปีแรกฉ่ำเลย ไม่ว่าจะเป็นดราม่าเอ่ยหรือว่ากระแสเอ่ยฉ่ำสุด และชุดของเธอปีนี้กลายเป็นหนึ่งในชุดที่ดีที่สุดจากสื่อหลายสำนักแม้กระทั่ง ซี เอ็น เอ็น แถมช่างภาพนี่พากันตะโกนแบบคลึกคลื้นเลย ว่าโอ้ยอย่าเฝ้าไปอย่าเฝ้าไปหยุดก่อนหยุดก่อนแม่สูและคลิปนี้สนับสนุนโดย และคลิปนี้สนับสนุนโดยกาแฟนาคินหอมหวนส่วนดื่มส่งร้อนก็ดีส่งเย็นก็ได้เป็นกาแฟโรบัสต้าเพื่อสุขภาพสกัดจากธรรมชาติเลอค่าแบบพรีเมียมด้วยสารสกัด สิบ ชนิดทั้งอะเซโรราเชอรี่ราชินีแห่งวิตามินซีที่จะช่วยสร้างคอลลาเจนและเพิ่มการเผาผลาญไขมันในร่างกายด้วยแอลคาร์นิทีนน้ำมันมะพร้าวอินูลีนชาเขียวกระบองเพชรลูกซัดถั่วขาวและส้มแขกป๊อดใส่ไหลครับกาแฟนาคินซื้อหนึ่งแถมสอง สามร้อยเก้าสิบ บาทส่งฟรีน้ำสั่งโหลดสูที่ ศูนย์ เก้า สอง สี่ หนึ่ง เก้า สาม หก สี่ สี่ หรือนาคินแฟนเพจกราบสวัสดีคนใจจรีทุกคนครับผมนาย Channel จากที่ลิซ่านั้นมีชื่อมีข่าวลือติดออกมาว่าเออเธอจะได้ไปงาน Met Gala ปีแล้วปีเล่าปีแล้วปีเล่าในที่สุดเธอก็ได้ไปสักทีหลังจากที่รู้ข่าวว่าเธอนั้นจะได้ไปก็มีการคาดหวังพูดกันเซซอเซซอจอแจเลยว่าชุดเธอปีนี้นั้นจะเด็ดแซ่บขนาดไหนเพราะเสิร์ฟแต่ละทีเธอนั้นก็ไม่เคยทำให้ผิดหวังเลยแต่พอเปิดมาชุดแรกเห็นชุดคลุมปุ๊บโอ้โห Louis vuitton Louis vuitton สูทคลุมเอ่ยใดๆเอ่ยงงกันเลยทีเดียวแต่หลังจากที่เธอสลัดชุดคลุมออกเช้านั่นแหละคุณผู้ชมเอ่ย Louis vuitton ทอทอ ทอทอลุกนี่คุณนายแบบติ๊กถูกมากเลยชุดโป๊ไหมไม่รู้แต่รู้แน่ๆเลยว่าทุกคนนั้นซูมดูแน่นอนว่าเอ้ยทำไมชุด detail มันเป็นแบบนี้มีรูปคงรูปคนด้วยเอ้ยไม่ธรรมดานะเว้ยถุงน่องถุงน่องลายหลุยก็เกือบ สองหมื่น อยู่ถูกที่ไหนแถมชุดของเธอเองนะครับได้รับการพูดถึงอย่างมากเลยถึงงานศิลปะที่อยู่ภายในชุดของเธอรูปคุณยายเอ่ยคุณพี่เอ่ยคุณน้าเอ่ย detail ส่วนซูมจริงๆเพราะว่ามันมีรูปหน้าคนปรากฏบนนั้นหลายคนก็เห็น detail เล็กๆก็รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมรูปนี้ที่อยู่บนชุดของเธอนี้มันมีความคล้ายราวกับว่าเป็นโรซาพาร์คที่เป็นนักกิจกรรมชาวอเมริกันแล้วอยู่บนเสื้อไม่พอไปอยู่ตรงกางเกงของเธออีกโอ้โหดราม่าเลยทีเดียวครับงานนี้ถกกันในต่างประเทศนะครับจนสื่อเองนะครับต้องยกมือถือถาม Louis vuitton เลยผู้เป็นเจ้าของแบรนด์และก็เป็นผู้ร่วมออกแบบในครั้งนี้เลยว่าอ๋อมันมีประเด็นนะครับเหมาะสมหรือเปล่าอย่างไรเธอได้เป็นนักกิจกรรมชาวอเมริกันในขบวนการสิทธิมนุษยชนที่พลเมืองที่ไม่ลุกให้กับคนขาวนั่งเพื่อต่อต้านการเหยียดสีผิวในสหรัฐอเมริกาเมื่อ เจ็ดสิบ ปีก่อนการเอารูปหน้าเธอนี้มาไว้ในกางเกงตรงนี้เอาเป้าตรงนี้เออมันเหมาะสมหรือเปล่าครับก็มีการสอบถามกันไปนะครับอันนี้ผมก็ประมาณการให้ฟังเนาะก่อนที่จะได้รับคำตอบมานะครับจากทางแบรนด์เองว่าหญิงสาวในชุดนั้นของลิซ่าเนี่ยนะครับเออภาพเหล่านั้นคือบุคคลที่เคยพันผูกเกี่ยวข้องกันกับตัวของเฮนรี่เทเลอร์ซึ่งเป็นผู้ออกแบบในครั้งนี้และก็ได้ร่วมกันออกแบบกับฟาเรลวิลเลียมซึ่งเขาเองเป็น host ของงานในปีนี้อ่า ก็คือร่วมหน้าในแต่ละคนที่อยู่บนเสื้อกับกางเกงของเธอเนี่ยนะครับมีความเกี่ยวข้องกับทางเฮนรี่เทเลอร์เท่านั้นเขาไม่ได้บอกว่าเป็นใครหรืออะไรอย่างไรก็ได้คำตอบกันไปส่วนที่เหลือเองจะมีความชี้ชัดอย่างไรอันนี้ก็ต้องไปตามลุ้นกันอีกทีแต่ที่แน่ๆชุดนี้ได้รับการยอมรับพูดมาแล้วเรียบร้อยจากตัวแม่งานนั่นก็คือแอนนาวินทัวร์รวมถึงฟาเรลวิลเลียมเองนะครับที่ปีนี้เป็นผู้จัดร่วมด้วยและก็คนอื่นๆด้วยฉะนั้นชุดนี้ผ่านการติ๊กถูกมาแล้วเรียบร้อยและนอกจากชุดสวยแซ่บๆชุดนี้แล้วนะครับก็มีการประดับประดาด้วยเล็บเจลลายหลุยสร้อยคอจากบูการีและมุกเส้นพอเหมาะพอดีไม่ทิ้งกระแสซีรีส์ดังจนเว็บหนัง ไอ เอ็ม ดี บี เซลว่ามุกเธอสุดเกินไปแล้วอารมณ์ประมาณแบบว่าเซ็กซี่แบบทรงพลังมากเลยเป็นการสื่อความหมายของธีมนี้ได้อย่างดีและบางสื่อก็บอกว่า stun ไปเลยเจลิซ่าลุคนี้คือโอ้โหไม่คิดเลยว่าจะเจอรอบที่แล้วนะครับมีดราม่าบอกว่าเต้นท่าเนี้ยท่าเนี้ยท่า doggy เนี่ย มีความชี้นำว่าเอ้ยเธอจะต้องออกมาขอโทษสังคมนะว่ามันไม่ดีไม่ควรไม่ถูกทำนองของธรรม งานเกิดที่อเมริกาเธอต้องมาขอโทษคนไทยงงอยู่รอบนี้ลิซ่าสลัดลุคเสิร์ฟขนาดนี้รอดูแล้วกันว่าจะจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะฮะ <laughs> ส่วนสื่อของเกาหลีใต้เองนะครับก็ตั้งใจพิมพ์ชื่อผิดแหละแหม พิมพ์มาตั้งนานนมปกก็เคยขึ้นให้แล้วบทสัมภาษณ์ก็เคยมีนี่ไม่รู้ว่าเห็นตัวอย่างดราม่าที่เกิดขึ้นที่ไทยหรือเปล่าที่ได้คอมเมนต์แบบ engage ระดับพันระดับหมื่นคุณได้แสงเดี๋ยวนี้ครับแต่ว่ามันเป็นแสงที่แย่นิดหน่อยนะฮะไอฮาร์เรดิโอนะครับของอเมริกาบอกว่าถ้าเขาถ่ายเองเนี่ยตอนตอนเนี้ยกล้องสั่นแน่ๆดีนะที่ไม่ได้ถ่ายเองไม่งั้นนะยุ่งเลยอารมณ์ประมาณแบบว่าโอ้โหเซ็กซี่มากแซ่บมากสวยตะลึงไปเลย stunning จ้าลุคนี้ไม่เคยเห็นจริงๆปกติลุคกางเกงในสูบดากเนี่ยเราเจอได้เจอกันบนคอนเสิร์ตใช่ไหมฮะแต่ว่ารอบนี้เธอจัดแบบว่างาน public เลยอวยอวดทุกคนไปเลยเรียกเสียงฮือฮาแบบว่าว้าวงานจบบางคนไม่จบกระแสมาเต็มๆแน่นอนผมเชื่อว่าเป็นแบบนั้นเพราะว่าเออมันอาจจะมีการหา detail เล็กๆที่เอามาพูดมาขิงมาเป็นดราม่าได้ในอนาคตเชื่อเถอะว่ายังไงก็ต้องมีและแบรนด์ก็ได้ engage ไปตัวงานเองก็ได้ engage ถล่มทลายไปด้วยเช่นกันและในระหว่างที่ลิซ่านะครับเดินเข้าร่วมงานนะครับโอ้เธอใช้กริยาท่าทางที่แบบว่า perfect นะดีมากเลยดูมีความแบบหรูหรากันเยื้องกายคันย่างก้าวเหมาะสมกับชุดที่สุดติ๊กถูกมากแล้วช่างภาพก็ตะโกนดังมากเรียกชื่อของเธอลิซ่าบ้างและลิสาบ้างโอ้โหเรียกกันสุดฤทธิ์ก็แบบว่าคนมันปังอะเนาะคนมันปังคนมันดังวุ้ยสู่หันตามเสียงกระสิบท่านคักโพดอีหล่าเอ้ยปานว่าเสียมวยพุ่นนะลิซ่าลิซ่าและลิสาพุ่นนะหันแน่หันแน่โอ้ยหยุดหยุดหยุดป๊าดลิซ่าก็มองไปหันไปใครเรียกดังสุดหนูหันคนนั้นค่ะเพราะว่าถ้าเรียกไม่ดังนี่หนูไม่ได้ยินนะคะหูอื้อเลยมีแต่คนเรียกแต่คนตะโกนหันไม่เธอก็เรียกว่าเธอนั้นเสิร์ฟขั้นสุดเลยทีเดียวครับทางนู้นเรียกก็หันทางนี้เรียกเยอะหน่อยก็ก็เดินมานิดหนึ่งนะจ๊ะนะคะก็บอกว่าหยุดหยุดหยุดเอาตอนนี้แหละช็อตเดแหละเดเลยโอ้ยสุดสุดไม่สุดไม่รู้ลุคนี้ดูหรูหรามาดคุณนายยุคเก้าสิบอย่างไกลแต่ละเทือนเนี่ยโอ้โหสู่เอ่ยส้นเข็มหลังตรงไหลเปิดแพงมาก Vogue ยู เค ถึงกับเขียนคอลัมน์แยกให้เลยว่าลุคเท่มั่นใจสไตลิซ่าโดดเด่นสุดๆที่งาน Met Gala สอง พันยี่สิบห้า ทุกสายตาต่างจ้องมองไปที่ลิซ่าจริงๆ ไล่มาตั้งแต่ซีรีส์ไปจนถึงงานโคเชล่าและมาต่อด้วยงาน Met Gala แสงลงไม่ไหวในชุดของหลุย ซึ่งเป็นชุดเปิดด้วยสูทคล้ายกับงานออสการ์ที่หวังว่าทุกคนนั้นจะจำได้นะฮะ หลังจากที่เธอนั้นเข้างานมาก็มีสไตล์ภายใต้แบบโลโก้ของหลุยเลย มีความหรูหราด้วยเครื่องประดับ เป็นการปรากฏตัวที่น่าชื่นชมในงานนี้จริงๆ และก็เป็นการแต่งกายที่กล้าหาญจริงๆ ด้วยความมั่นใจและก็สไตล์ที่ดูเท่ไม่เหมือนใคร ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของเธอ ลุคนี้จากหลุยส์วิตตอง มันจะผลักดันและก็ส่งเสริมให้ลิซ่าก้าวไปอีกขั้นในโลกของป๊อปซูเปอร์สตาร์ป๊อตสุ Vogue ยู เค เวดีมาก <laughs> ส่วนเว็บดังนะครับอย่าง Glamour นะครับก็ยกให้ลิซ่าเป็นหนึ่งในเจ็ดที่ทำเล็บสวยสุด cool ที่สุดในปีนี้ ชุดมาแล้วเล็บมาแล้วถุงน่องก็มาและกางเกงในก็ต้องมาป้าดสูแสบคักชุดของเธอวันนี้นะครับสื่อบอกว่ามีความกล้าหาญมากและก็มีความเท่เก๋เข้ากับตรีมงานสุดๆ จนกลายเป็นหนึ่งในคนดังที่ถูกจัดอันดับให้เป็นผู้ที่แต่งตัวดี taste แจ่มที่สุดในงาน Met Gala ในปีนี้จาก ซี เอ็น เอ็น Vanity Fair Variety Elle Magazine Business Insider เอ บี ซี News Observer และอื่นๆอีกมากมายป๊าดสูเยอะค่ะ จริงๆนะครับลิซ่ามีลุ้นกับงานในปีนี้มากๆเลย มีการพูดถึงกันมาตั้งแต่ต้นปีแล้ว เพราะแว่วๆว่าเธอนั้นมีรายชื่อเป็นหนึ่งในแขกที่ทางผู้จัดอย่างแอนนาวินทัวร์บกของนิตยสาร Vogue จากอเมริกา ที่เพิ่งจะนับประกบกับลิซ่าไปเมื่องานหลุยในสัปดาห์แฟชั่น สองพันยี่สิบห้า ที่ปารีสที่ผ่านมานี่เอง และต่อมานะครับก็มีข่าวว่าลิซ่านั้นจะได้ไปร่วมงานก่อนที่ทุกอย่างนั้นจะมีการ confirm ว่าเธอนั้นมาจริงๆกับ Met Gala สองพันยี่สิบห้า โดย Met Gala นะครับปีนี้จัดขึ้นในวันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันยี่สิบห้า ตามเวลาของอเมริกาบ้านเราก็ตรงกับเช้าตรู่วันที่ หก พฤษภาซึ่งงานนี้นะครับจัดขึ้นที่พิพิธภัณฑ์ศิลปะเมโทรโพลิแทนในมหานครนิวยอร์กสหรัฐอเมริกา แม่งานปีนี้นะครับคือแอนนาวินทัวร์จาก Vogue รวมถึงคอแมนโดมิโกเลวิสฮามิลตันเอสเอฟล็อกกี้และฟาเรลวิลเลียม ปีนี้มีแม่งานเยอะเลยทีเดียว จุดประสงค์ก็คือเพื่อหารายได้เข้าสถาบันเครื่องแต่งกาย โดยเก้าอี้นะครับในงานนั้นจะมีราคาต่อที่นั่งอยู่ที่ เจ็ดหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ หรือสองล้านเจ็ดแสนบาท แต่หากไปหลายคนเหมาโต๊ะเลย ราคาก็จะเริ่มต้นอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่น เหรียญหรือประมาณ สิบสองล้านหกแสนบาท โดยทั้งนี้นะครับโต๊ะเหล่านี้ส่วนมากก็จะเป็นทางแบรนด์ใหญ่ๆ ก็จะจองกันเข้ามา ซึ่งก็ก็จะได้เห็นพวกเขานี่แหละเดินพรมแดงเข้าไปในงานนั้นนั่นเองก็เรียกว่าเป็นการเสียเงินทำบุญแต่ได้การตลาดกลับมาผ่านแบรนด์เสื้อผ้าที่สวมใส่อย่างเช่นในปี สองพันยี่สิบสาม ที่มีข่าวว่าโอ้โห แฮชแท็ก Met Gala นะครับมียอดดูใน TikTok เกินพันล้านวิว และก็ Vogue ได้รายงานว่ามีคนเข้าชมในคอนเทนต์ Met Gala มากกว่า สองร้อย ล้านครั้งภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่ทว่าเก้าอี้ทุกตัวนะครับโต๊ะทุกโต๊ะไม่ใช่ว่าจะมีเงินก็ซื้อได้ เพราะคนที่ตัดสินใจท้ายที่สุดถืออำนาจแบบเบ็ดเสร็จอยู่ในมือ จะได้ไปต่อหรือไม่ได้ไปต่อ จะต้องได้รับการอนุมัติตั๋วจากแอนนาวินทัวร์ซึ่งเป็นประธาน Met Gala ก่อนเท่านั้น และชุดที่ใส่ร่วมงานรวมไปถึงธีมงานที่มีให้ มีข่าวว่าจะต้องได้รับการอนุมัติจากแอนนาวินทัวร์ก่อนด้วย ว่าใส่ได้หรือไม่ได้ ถึงแม้ว่าภายหลังนะครับเธอจะออกมาบอกว่า เธอนั้นไม่ได้เป็นคนอนุมัติชุดของดาราเซเลบทุกคน แต่เธอก็เป็นคนกำหนดของธีมงานอยู่ดี ฉะนั้นเธอก็มีส่วนจริง ๆ และปีนี้นะครับเป็นการจัดงานที่เชื่อมโยงมาจากธีมนิทรรศการ Superfly Tailoring Back Style ในธีม Dress Code Tailor for You ชุดนี้แด่คุณทำมาเพื่อคุณแต่เพียงผู้เดียว โดยให้โจทย์กับแขกนะครับและก็ทางแบรนด์นั้นไปรังสรรค์ความคิดออกมา ผ่านเสื้อผ้าอย่างสร้างสรรค์ที่เชื่อมถึง dandyism ซึ่งเป็นกระแสวัฒนธรรมในอังกฤษนะครับในศตวรรษที่ สิบเก้า ที่ผู้ชายนั้นเริ่มให้ความสำคัญกับการแต่งกายที่ดูดีหรูหรามีรสนิยม โดยจะเน้นหนักไปที่ชุดสูทและจะต้องเก๋ไก๋หรือคลาสสิก หรืออาจจะมีความย้อนยุคในแบบละครเวที หรืออาจจะล้ำๆไปเลยก็ได้ ยังไงก็ได้ จากนั้นเราจะเห็นชุดในแต่ละชุดนั้นถูก create มาอย่างดีในธีมที่กำหนดขึ้น แต่ที่แน่ๆนะครับ แขกที่ได้ร่วมงานนี้จะเป็นแขกในระดับ A-list รวมถึงลิซ่าเจนนี่และโรเซ่แห่งแบ็คพิงก็ได้ไปด้วยเช่นกัน แต่ละคนนะครับก็โอ้โหสมมงสม brand am กันจริง ๆ และรูปคู่ก็มารวมถึงลิซ่าเองในมาในชุดของหลุยส์วิตตองธีมลูกไม้เกล้าผมเกล้าใจ ลุคดูแพงสไตล์วินเทจ มีความ เก้าสิบ อยู่ ซึ่ง ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดี นะครับสื่อของอเมริกันกล่าวว่าเทรนด์ในปีนี้เป็น bodysuit ที่มาแรงมากๆ เราจะได้เห็นตัวแม่อย่างซาบิน่าคาร์เพนเตอร์และก็ลิซ่าแบล็คพิงค์มาในธีมของหลุยส์วิตตอง ส่วนโดจาแคทนั้นจะมาในมาร์คจาคอบส์นั่นเอง และนี่ก็คือเรื่องราวที่ผมนำมาอัปเดตให้ฟังในคลิปคลิปนี้ครับ ส่วนคลิปหน้านะครับจะเป็นกระแสจากทั่วโลกนะครับ รวมไปถึงโซเชียลอื่นๆ ที่ผมจะนำมาอัปเดตให้ฟังในคลิปถัดไป และพบกันคลิปหน้าครับ